สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าตัวใหม่นะครับ เป็น Presidium อารีนะครับ รุ่นนี้นะครับ เช็คเพชร เช็ค CVD เช็ค HPST ได้ในตัวเดียวกันครับผม ตัวนี้นะครับ ใช้ถ่าน 3A 3 ก้อนนะครับ ต้องเป็น alkaline นะครับ วิธีใช้ก็คือเปิดเครื่อง รอสักครู่ เครื่องจะทำการ calibrate เองอัตโนมัตินะครับกำลัง calibrate อยู่นะครับ อันนี้ calibrate เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ถอดฝาตรงนี้ พร้อมใช้งานละ กดปุ่ม play นะครับ ทีนี้เราจะมาเช็คดูนะครับ จิ้มลงไป เครื่องจะบอกว่าเป็น Mossanite นะครับ เอาใหม่ หลังจากเราเช็คหน้าเพชรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการตรวจสอบใหม่นะครับ ขึ้นเป็นเพชรนะครับ เพชรร่วงก็เหมือนกันนะครับ จิ้มลงไปเลยนะครับ เป็นโมอิส Mossanite นะครับ เราจะมาลองเช็คอีกเม็ดหนึ่งนะครับ เม็ดทางนี้นะครับ เห็นไหมครับ จิ้มลงไปนะครับ นะครับ จะขึ้นเป็น CVD HPT นะครับ วิธีใช้งานก็แค่นี้นะครับ วิธีปิดเครื่องนะครับ เสียบฝาเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ กดสวิตช์ค้างนะครับ ขึ้นชัตดาวน์ปล่อยมือครับผม สนใจติดต่อได้ที่บริษัท MNT 2017 สีลมนะครับ หรือบริษัทในเครือมานิตกรุ๊ป สวัสดีครับ